สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้มาทำเสื้อกั๊กง่ายๆกันนะคะ จะเป็นเสื้อกั๊กที่ด้านหน้าจะแหลมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีกระเป๋า แต่ก็จะมีเกล็ดทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง ชิ้นหลังไม่วางสันทบนะคะ จะแยกชิ้นเพราะว่ามีการเก็บด้านหลังด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อทำเสร็จก็จะได้รอบอกที่ สี่สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จะสาธิตในผ้านะคะ จะได้ดูเห็นเส้นชัด จากด้านบนให้วัดลงมาหนึ่งไม้บรรทัด ตีเส้นยาวออกไปเลยค่ะ ฝั่งเข้าหาตัวก็ให้วัดเข้ามาหนึ่งไม้บรรทัด จะทำสาบกระดุมสองเซนติเมตรนะคะ กำหนดไว้ค่ะ กำหนดจุดไว้นะคะ ความยาวของตัวเสื้อจะกำหนดที่ ห้าสิบหก เซนติเมตร ซึ่งก็จะเป็นขนาดที่พอดีค่ะ ชิ้นหน้าจะทำให้ใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคะ กำหนดที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ จุดนี้คือจุดรักแร้ให้วัดลง ยี่สิบเจ็ด ครึ่ง แล้วก็ตีเส้นขนานมาที่เส้นกึ่งกลางหน้าค่ะ จากจุดนี้นะคะ ให้วัดขึ้น สี่ เซนติเมตร เส้นข้างคอ เก้าจุดสองห้า ขออนุญาตหมุนนะคะ แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ ตะเข็บไหล่ เจ็ดครึ่งนะคะ ซึ่งจากเส้นด้านบน ให้วัดลงไป สาม เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กำหนดจุด เจ็ดครึ่ง สาม เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นตะเข็บไหล่ ก็ตีเส้นขนานไปที่เส้นอก แล้วก็วัดลง สิบเอ็ด เซนติเมตร วัดเข้ามานะคะ หนึ่ง เซนติเมตร เพื่อที่จะโค้งรักแร้ชิ้นหน้าค่ะ ตีเส้นลงไปนะคะ ที่จุดที่กำหนดไว้ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหน้าค่ะ ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะ เส้นข้างคอกดลงครึ่งเซนติเมตรนะคะ คอจะได้เรียบสวย ทำทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังค่ะ จากเส้นนี้นะคะก็ลากมานิดๆค่ะ จะเป็นเส้นสาบค่ะ จากเส้นนี้ก็วัดลงไป สิบเจ็ด เซนติเมตร จะเป็นเส้นเอวค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน วัดเข้า หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดนี้ จากจุดนี้ก็วัดเข้ามา สิบ ครึ่งนะคะ ทำเกล็ด สอง เซนติเมตร แล้วก็วัดขึ้น สิบสาม เซนติเมตร จะเป็นเส้นเกล็ดค่ะ จากเส้นนี้เส้นด้านในนะคะ วัดขึ้นมา สามจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นออกมานะคะ เพื่อที่จะทำเสื้อกั๊กด้านหน้าแหลมๆนะคะ แล้วก็จากเส้นนี้ก็วัดเข้าไป ห้า เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็วัดลง เจ็ดจุดห้า กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุด สาม เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จากจุดนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ส่วนเส้นเกล็ดนะคะ กึ่งกลางเส้นก็ตีเส้นลงมาเลยค่ะ แล้วก็ให้แบ่งด้านละครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ก็จะได้เป็นชิ้นหน้านะคะ ก็จะเป็นกระดุม ประมาณสี่เมตรนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังก็วัดลงไป ห้าสิบหกเซนติเมตร ให้ห่างกันสักหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ห้าสิบหกเซนติเมตร ชิ้นหลังจะเล็กกว่าชิ้นหน้านะคะ จะกำหนดที่ ยี่สิบห้าครึ่ง แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ จุดนี้ก็เป็นจุดรักแร้ก็ให้วัดลงเท่ากับชิ้นหน้าคือ ยี่สิบเจ็ด ครึ่ง ตีเส้นขนานเป็นแนวนอนเชื่อมกันค่ะ จุดนี้คือจุดกึ่งกลางหลัง ให้วัดลง สาม เซนติเมตร แล้วก็คอกว้างเท่ากับชิ้นหน้าคือ เก้าจุดสองห้า แล้วก็โค้งคอหลัง ตะเข็บไหล่ เจ็ดครึ่ง กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็วัดลง สาม เซนติเมตรค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ให้ได้ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานมาที่เส้นอกค่ะ แล้วก็วัดลงนะคะ จากตะเข็บไหล่ สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ จากเส้นนี้ก็วัดลงไป สิบเจ็ด เซนติเมตร จะเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ วัดเข้า หนึ่ง เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ เส้นข้างคอ วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นไปที่เส้นอกค่ะ จุดนี้ก็วัดเข้า หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นค่ะ ชิ้นหลังจะวางสองชิ้นนะคะ มาต่อกันค่ะ ข้างคอวัดเข้าครึ่งเซนติเมตร เส้นข้างคอวัดเข้าครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นค่ะ จากจุดนี้นะคะ จะทำเส้นเกล็ดให้วัดเข้ามา เก้า เซนติเมตร ทำเกล็ด หนึ่งจุดห้า ค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่ง วัดขึ้นมา สิบสาม เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ กึ่งกลางเส้นเกล็ด ก็ตีเส้นขนานลงไปที่ชายเสื้อค่ะ แล้วก็แบ่งด้านละครึ่งเซนติเมตรค่ะ ตีเส้นค่ะ ในส่วนของรักแร้และก็คอจะทำสาบหลบนะคะ ก็วัดเข้ามาสามครึ่ง คอก็สามครึ่ง แต่ก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าจะใส่ซับในก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็ซับในก็จะใส่ต่อจากสาบหลบเลยค่ะ ซึ่งก็จะสวยดีเหมือนกัน ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ สามจุดห้า เซนติเมตรโดยรอบค่ะ เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางสองชิ้นนะคะ ชิ้นหลังก็วางสองชิ้น แล้วก็มาเย็บต่อด้วยกันค่ะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ